สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูฟังก์ชัน log tan 3x ฐาน 5 นะครับ log f tan 3x ฐาน 5 เราจะใช้สูตร d12 log u ฐาน a เท่ากับ 1 ส่วน u ln a du by dx นะครับ เรายังมี tan u คือ tan x tan 3x ตัวนี้นะฮะ เราจึงต้องใช้สูตร d17 ด้วย tan u เท่ากับ sec กำลัง 2u แล้วก็ du by dx ก็คือ diff ไส้เขานะครับ u ตัวนี้ก็คือ tan 3x ตัวนี้ 16 เท่ากับ d by dx log f tan 3x ฐาน 5 เราจะได้ 1 ส่วน 1 ส่วน u tan 3x ln a ln 5 คูณอยู่กับ d by dx d by dx เนี่ย เราไม่ต้องใส่คูณแบบนี้ก็ได้นะครับ tan 3x แล้วก็ diff ไส้เขาด้วย diff 3x ด้วยนะครับ มันจะได้เท่ากับ 1 ส่วน tan 3x ln 5 ที่คูณอยู่กับ tan u tan u ได้ sec กำลัง 2u ได้ sec กำลัง 2 3x diff ไส้ได้ 3 นี่นะครับ เราก็เอา sec กำลัง 2 3x คูณ 3 ได้ 3 sec กำลัง 2 3x นะครับ คูณกับ 1 ส่วน tan 3x ln 5 จะได้ 3 sec กำลัง 2 3x ส่วนด้วย tan 3x ln 5 นะฮะเสร็จแล้ว ตัว ln จะใส่จุดตรงนี้ก็ได้นะครับ ว่ามันคูณกันอยู่หรือไม่ใส่ก็ได้ โอเค จบแล้วนะครับ